ดครับเมื่อกี้เต็มเต็มแล้วก็เกนดอุบัติเหตุทุกคนมันเบรหัวขับมัาครันบนี่หาแตกย้อยหมดเลยให้เห็นว่าเออสดๆน้องก็น่ารักมากบนรถช่วยกันประคองเพราะเรานู่นหัวขับามาั่ไปถึงตรงนู้นนี่คือตลาดกินหยงทุกคนลบเมมลบคลิปที่เราโพสตปเมื่อเช้าเพื่อจะได้ถ่ายต่อทุกคนนี่ฮะเห็นไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ที่มือถือไม่หล่นลงไปตรงถนนระหว่างอยู่บนสะพานลอยเขาเบรค เพื่อจะคงจะไม่ไม่อยากชนท้ายกันข้างหน้าไงแต่ไม่รู้จักระวังสัตว์เราก็เลยบอกว่าเด็วมันต้องรับผิดชอบไปน,นี้นะฮะให้มันจ่ายเพราะชาเย็นอร่อยมากแต่ไปแล้วหลดุหลดคารถอยู่บนสะพานลอย,ยเมื่กอ,าาาาอ,อ,อกี้ทุกคนคลิปที่แล้วนะนี่หาน้ำท่วมคนก็ของมาขายราคารดราคานี่คือถนนมุ่งหน้าหอนาฬิกาตลาดินหยงเนี่ยฮะทุกคนยินหยงร้าตึกเนี่ยใหญ่มาก แต่คนจะไปเข้าทางนู้นได้ไนงะทางสหนึ 1, ่งสายสองสายสามใช่ไหมแต่ถ้ามาเรีย้อมาตรงนี้ก็จะไปหอนาฬิกาหัดใหญ่างนั้นจะเป็นรถสองแถววิ่งตลอดจะไปมออเซ็นชั่นไปสงขลาก็ามาต่อรถที่หน้าหอนาฬิกานี่มันก็ยัง,ย,ง,ย,งยังไม่สำนึกคนะ่ะนี่ทุกคนเนี่ยเบรที่ดูเราข่ายแบบนี้น ถ้ามือถือเราหล่นไปตรงกลางสะพลานลอยทำไงแตกหน้าจอแตกอีกมัม่อยากเห็นเบรกรถ่ลื่อหัวถังมังเป็นรถคันข้างหลังก็คงเห็นนะคงหัวล้อมาจากพัทลุงด้วยเรากำลังจะไปพัทลุงมอดีเลยเออเจ็ดสี่ทุกคน 4. หอออกเจ็ดเจ็ดสี่หวยออกเป้าเออห้าก็ขับกัน ติดกันบนทางลอยพยงุงพยอยยังจะเบีกอยู่ประมันเหมือนแก้งอ่ะเอออยู่บนสะพานลอยมันยังจะเบีกมันจะแก้งให้เราหัวขมำสัตว์ก็ดูสีสะพานนีไปสี่ร้อยแต่ร้นะยอยหยุดหยุดหยุดอ่าแนี่ยคู่ระบวจริงๆกับคนแบบนี้ก็อยู่ที่หัดใหญ่แล้วกมอิสลามสุทสาชา,าก็คืออ่อนอริกา อย่างเมื่อกี้รถมันก็ไม่ได้เยอะมันก็ติดแบบนี้นก็ยังเบร์รู้อยู่มันจะเบร์หัวกำมำมึงจะขับไปชนอะไรชนท้ายก็ชนไปสิมันจะได้ชดใช้เขาเออมีนคนไปซื้อของกันนะก็ขากลับคงจะกลับอยู่ประจันบ,บ้านนะคุกมาซื้อของอุดหนุนอุดหนุน พุนุนผู้ประสบอุทกสบทายร้านค้าทางด้านบางคนก็สร้างตัวมาจากร้านนะนะปอะน้ำท่วมกันแบบเขาบันตั้งหลักไม่ทันหรืของเสียหายเยอะมากนี่บนสะพานไปวันอาไรพุทธา้านมีต้นมะฮอกกันนีกระเบต้องระาวาังอีกเดี๋ยวมันเบรกหัวที่นี่ นี่รถสงขางทุกคนกน,นี่ดี่หมบเนกัน40บาทแต่ถ้าเกิดจะไปสองแถวก็มีนะไม่ใช่รถตู้อย่างเดียวนะไปสงขานะแต่ต้องขึ้นที่หน้าหอก็คือมาต่อที่หน้าหอ10บาทแล้วก็ไปสงขาก็อีกคันหนึ่งก็ยังอารมณ์ดีนะนก็ยังอารมณ์ดีทุกคนในคนคนขับทัดอาหารขึ้นบ้า ก็มาช่วยน้ำท่วมก็สภาพก็น่าจะดีอย่านี้าะแค่นี้มอเตอร์ไซค์ขับเนาะมันจะไวเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันใช้ในเมืองแบบนีย้ยิ่งน้ำท่วมจแต่ถ้าเป็นสองแถว<ม>ก็จะเจอสภาพอย่างเงี้ยตุ๊กตุ๊กแบบหนึ่งครั้งนะคอยด้านนู้นฝั่งนู้นก็จะมีตุ๊กตุ๊กอีกแบบเห็นเนาะ เดียวถึงหอนอาฬิกาก็จะเป็นวงเวียนน้ำคูเลี้ยวไปก็จะเป็นสัญญาณคอโหมอเอข้าใจไหมครับแล้วก็เนทนคันเซีติว ุกตาสุ้อผ้าตลาดกิมยงอยู่ซ้ายมือแล้วนะครับตอนนี้กำลังถ่ายแบบกับหลังหันทุกคนมุมงหน้าเซ็นทรัลเฟสแล้วก็มออ,อนะครับทุกคนแต่ซ้ายมือข้างหน้านี่อาจจะเป็นห่อนาฬิกาอีกสักพักหนึ่งีินุกคนตลอดทางนะคนจะเอาของจากน้ำท่วมมาขายอุ้ยรองเท้าสวยอะรองเท้าสวย ซ้ายมือก็จะเป็นหอนาฬิกาแล้วนะครับทุกคน,นหลายจังหวัดจะมีหอนาฬิกาในเมืองเนาะแต่เราอย่าลืมว่าเรานั่งสองแถวนี้มาจากเดชนายนะตรงรแถวๆพื้นที่วัดพระเดนายซึ่งเป็นวัดที่นี่แะนอนที่สวยที่สุดน,นะครับนี่นะทุกคนตลาดกิมยงอยู่ทางซ้ายมือเรานั่งรถถ่ายแบบนี้ก็จะอยู่ทางซ้ายมือข้างหน้าสี่แยกตลาดกิมยง ตรงนี้จะเป็นหน้าหออาภิกาและใกล้ๆแล้วคนก็เดินช่วยอุดหนุนซื้อของซื้อสินค้าจากน้ำท่วมผู้ประสบอุทกภัยร้านค้านี่จะเป็นแสียะลุไปตลาดกินหยงได้นะตรงนี้จะมีรถสองแถววิ่งตลอดแล้วก็จริงๆรถเก่งอ่ะจะออกมาทำธุระทำไมกันเยอะๆเพราะว่าช่วงพักเที่ยงอะเนาะ ช่วงนี้เราก็หน่วยงานต่างๆก็หยุดหลายวันทุกคนดีๆขายของกันขยับได้ของดีน้ำพู่มก็มาอาจจงช่วงนี้แต่ว่ารถไฟไม่มานะต่งบินก็แพงหน่อยเนี่ยทุกคนถ้ามันเบกขึ้นมาเราก็เสียหลัก นี่ฮะคนมาขายกระเต็มเลยทุกคนยังนี่คือหอนอาฬิกาหัตใหญ่นะครับแล้วก็ตลาดสดจะอยู่ตรงหอนอาฬิกาตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ไปโรงพยาบาลหักใหญ่ที่ในหลวงทรงบริจาคเงินร้อยล้านเพราะว่าน้ำท่วมโรงพยาบาลหัตใหญ่คุณป่วยหมอพยาบาลลำบากมากต้องผ่าตัดติดฉีนกันเลยทุกคนนี่หอนอาฬิกาทุกคนเคยเห็นหอนอาฬิกาหักใหญ่ย่าง ตลาดสดนี่หันงตั้งหลักนี่เลยตลาดจินยงก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆก,ก,กับตลาดสดนี่ก็แต่คนมักจะไม่ค่อยมาตลาดสดเขาจะไปกินยงกันเยอะกว่านี่หอไอ้กากำลังสร้างใหม่เ๋ยวามือถือหลน่นขึ้นมาแต่มันจะเบรคแล้วจะไล่สัตวขอจากพ<เ>อเบรคข,บขึ้นมาแล้วเสียหลักน่ย ขนาดเราถืออย่างระาวางังมือถือกัาหล่นจมน้ําได้เลยวันนั้นมันกระแทกไงขับรถแล้วก็กระแทกเอ้ยไงตลาดสดอยู่ข้างหลังเขาเคลื่อนมาข้งย้ายมาขายขายผลไม้ตรงนี้ด้วยด้วยทุกคนเห็นไหมลูกเนียงสตอคกล้วยเล็บมือนางเ,เอยปรมาณนะี้น่าลุงจังเลยทุกคนเราลุงไหมเราลุงดีกว่าฮนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเซนะ็นชันเนาะ ยังไงไป,ไปเซ็นทันก่อนไปเซ็นทันแล้วกันติเครีย์กับไปคนยี้คนขับรถต่อจะได้ไปเคลีย์เพราะว่าน้องๆเขาก็ลงที่เซ็นทั้นเหมือนกันเนี่ยน้องปุ้มดีเนี่ยยังไงก็หลายวันอยู่แหละสภาพตลาดแบบเนี้ยคนที่เอาของมาขายจากน้ำท่วมอ่น,นะครับนี่ในหอนาฬิกานาฬิกาโดเนเอาออกไปแล้ว มันจำง่ายๆกิมยงหอนาฬิกาตลาดสดอยู่ตรงนี้เนาะกิมยงอยู่ตรงนู้นแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนน้ำคูเลี้ยวขวาไปมออไปเซ็นทรัลเฟสอันนี้ก็คืออะไรกันทุกคน ซ้ายไปโรงพยาบาลหัดใหญ่จ่ะทะลุไปถึงตลาดสดแหลงนะครับต่เรากําลังจะมุ่งหน้าไปคอหงค่ายเซ็นนารม์แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นมออ,อเลยไปมอ,ออประมาณกิโลนะก็จะเป็นเซ็นทันเฟสติวัลห้างใหญ่น้ำไม่ท่วมตรงนั้นนี่ฮะทุกคนอันนี้โรงแรมนี้เจ๋งไปแล้วฮะทุกคนรอบูรณะ นี่จุดติใช่ไหมใครมาหัดใหญ่จะรู้จักตรงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะเจอวัดคอหงตรงนู้นเลยสามแยกคอหงเลยแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงมออ,อแล้วก็เซ็นทรัลเวิวดาตามลำดับนะครับนิเทศบาลนงนิเทศบาลเทศ,บา,เทศบาลเมืองหัดใหญ่ เด่นแมะเทศบาลก็จะอยู่แถวแถวตลาดสดเหมือนกันนะแถวแถววงเวียนน้ำผู้ทางไปขอหงมออแล้วก็ซ้ายมบือข้างหน้าก็จะเป็นโรงยาทันต์ใหญ่ที่อัยที่เขามีชื่อเสียงแล้วก็สยามนัครินแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาใต้ก็จะอยู่ที่ทันใหญ่นะเออถือว่าเป็นเมืองสำคัญเลยแหละ อ่าคุณวิยทยาธัญวิไลท่วมยับเยินเหมือนกัรจัดคนนี่ฮะคุณวิทยายชื่อใต้รงเรียนจะตรงไปเรื่อยๆอยีจ่าธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยสําน,นักงานภาคใต้อย่างยังติดกับยอว์เลยติดกับพัดใหญ่วิทยาลัยเลย ข่าวพาห่มาทุกคนรถไฟฟ้าหรืถแบตเตอรี่จนะัะผู้โดยสารมานั่งทับลอยชายเย็นแล้วมีคนขับมึงไม่ต้องมาสอบอะไรเยอะสัตว์ขับดีๆเหัวขําอีกเออขับยังไงให้คนหัวขำากันดีมือถือไม่ร่วงสัตว์คนสะพานรอยแท้ๆมึงยังจะไปชนท้ายเขาอีก มีสยามนักคารินเนี่ยแม่น้นำลอยน้ำท่วมต้นมงต้นไม้ฝั่งยับนน่นฝั่งเล้นมันก็เก็บซากขยะหมดแล้วไงเพราะมันแห้งมาตั้งแต่สี่วันที่แล้วแล้วนะสุขสาวาทิตย์วันนี้มันจัดมีสยามนักคารินก็ปิดเลยเห็นไหมฮะโอเคนะ ตงค่ายเสียนดอารมณ์ลืมทะลิ้วซ้ายไปสุข,ขาทุกคนกเพิ่งจะเบรคีินะต้นไม้ดำทั่วเม็นไหมอันนี้เป็นบิ๊กซีจะ้ะทะลิกวบิ๊กซีคอหงสนะจ๊ะทุกคนบิ๊กซีนี้ก็มีของอร่อยนะแล้วก็อีกนิดหนึ่งก็จะเป็นสามแยกคอหงเลี้ยวขวา ไปเซนทัลเฟสติวัลที่ว่านะทุกคนจะได้จํารู้จักหัดใหญมากขึ้นอย่าเพิ่งรับคานะ f น้อง้นข้าวชาวลูกสวยไหมบอกแล้วว่าคลิปช่องของเราจะไม่เหมือนนอืีนะจะถ่ายสดๆเลยเจออะไรก็แต่คนขึ้นคนขึ้น ที่จาวัดคอหงทุกคนวัดหงปรจิตถารามจ้ะวัดนี้เขาก็มีชื่อเสียงเจ้าอาวาสใจดีมากคนดีๆมาบวชก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็ะจะได้เป็นเจ้าอาวาสที่ดีก็ะจะเป็นศัพ์แยกคอหงข้างหน้าถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสงขลาจำได้ไหมเลี้ยวขวาก็าไปมออ,อแล้วก็ เซ็นคันเซนทริวอลนะครับที่ตุ๊กอีกแบบหนึ่งเป็นย่างสามเลือกพอหู่ค่ายศรีนานาลุงออพอออกิโลกับ300เมตรเลี้ยวขวาตรงสามแยกนี่คือค่ายศรีนานาลุงนะครับท่านหน้านต้องระวังนะถี่กล้องเดี๋ยวมันเปิหัวขมมอีก ทีนี้ก็กล้องตกกลางถนนเลยลแหละถ้ามันเป็นเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปสงขลา ท่นเลยมออไปกับหลังหันก็จะมีรถสองแถวไปทุ่งลุงทองแงะบ้านพลุอำเภอเพื่นบ้านของอำเภอพัดยาอ้าวเราลืมกดอัดทุกคนอีกแล้ว นี่คะสงคัานักคารินเป็นโรงพยาบาลด้วยนะครับแล้วก็เซนทรัลก็จะถึงแล้วครับโ <c oughs> อ,อ้ตรงนี้เป็นวัดอะไรวัดโคกนาวตรงนี้หรอวัดโคกนาวอ๋อตรงนี้ที่มันมีข้าวผัดมเมริกันเจ้าหนึ่งราคาถูกร้อยกว่า,าบาทเพืน่น